เกียรติ ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็คือจะได้เวลา เชิญเอ่อผู้ที่ จุดธูปเทียนไหว้ ผู้ที่จะจุดเทียน บูชาพระธรรมกับนายภัทรพงษ์ช่างเขียวขอเชิญครับ ผู้ที่จะจุดเทียน บูชาศพก็คือ นางลิสาเนตรวิลาขอเชิญ อิมินาสกาเลนะ ตนาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูนะ ตังสังฆังอภิปูชย พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ยะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยา
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กามา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุปสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
เจนเจนเจน เจน
ระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะ พุทธัสสะ กุศล ธัมมัง ญาณสัมปโยตังโลกาลังมนังวานังวาโก ธัมมาลังมนังวาธัมมาลังมนังวา ยังปฏิจจสมุปปานังอโรปิโยธัม กิเลสาราคันโตวิญญาณัสขันโตตัสสะกตโม ยังปุเรวาสันติเยวะปเตกัจจังอภิส
จุดต่อไปขอเชิญคุณ พิติพันธ์คุณครูขวัญจนาเอการำ หนึ่งชุดครับ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปคงจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับสำหรับรายชุดนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเจ้ประสงค์ เลิศจิรโรจน์ พร้อมกับพอนิยม วิเศษเนตรหนึ่งชุดครับขอเรียนเชิญครับ ก็ลำดับต่อไปนะครับก็เป็นลายซองนะครับจะเอิ่นมาทีละคนนะครับ มีหกคนนะครับ ก็ขอเชิญคนที่หนึ่งแม่สายทองเกตชาติหมู่แปดหนึ่งซอง แม่ธนพรเนตรวิลาหมู่แปดหนึ่งซอง นางผ่องศรีอังคณาหนึ่งซอง แม่คำตันอุทาพงษ์หมู่แปดหนึ่งซอง พอทยกสมบูรณ์เกตชาติ หนึ่งซอง แม่ดอนพันศรีเกตชาติหนึ่งซอง ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านสอบตสมจีนบุญเรื่อง หนึ่งซอง และก็ท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านอุเทนจำนันเท หนึ่งซอง พ่อวิชัยพลทาหนึ่งซองแม่ผลสิงห์รำหนึ่งซองพ่อบัณฑิตมั่งคั่งหนึ่งซอง พ่อสังวานวิเศษทัศน์หนึ่งซองขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญพ่อสุขกะพีรำ หนึ่งซองแม่สำราญธนัทพงษ์หนึ่งซองแม่คำผงทิศกระโทกหนึ่งซอง พ่ออนุชน พื้นนอกหนึ่งซอง พ่อวิชัยลาจำนงหมู่หนึ่งหนึ่งซอง พ่อเสวยกรัดสุขหมู่หนึ่งหนึ่งซองขอเชิญครับ
อันนั้นซองอสมบอกว่าซองอสม ซอง
ก็ ขาดหนึ่งซองเนาะก็เจ้าภาพก็เบิ่งนะครับ ก็สำหรับลายซองก็ที่ มีลายชื่อก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้อง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุอ่ะยกเส้นแล้วก็เอออวยผ่าอวยผ่าอวยผ่าเข้าไป ยกซอย เออ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวโมสุโข อ่ะ ค่อยๆกันไปเก็บไป เปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิโตติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาวาทานติลา ยุวันโนสุขัง ภา ลัง วนามตังเปตานะกาทายะเอวัง